สบายดีในคลิปวิดีโอคลิปนี้มีมีเรื่องเราอยากนำมาแบ่งปันแบบสั้นๆให้ทุกคนได้หับสมหับฟังนํำกันเรื่องที่มีสิมาเว้าให้ฟังในมือนี้มีเสวาสะพานแห่งความสำเร็จเคยได้ยินบัวความหัก เห็นให้คนตาบอดความหากเห็นให้คนตาบอดแม่นแท้บอหรือว่าเป็นพอตัวเฮาเองหากบอดตาตามเรื่องที่มีนำมาแบ่งปันในคลิปวิดีโอคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์แกผู้ชมและผู้ฟังเรื่องมีว่า ดนนานมาแล้วมีสะพานห,หรือเอิ้นวัวขัวแห่งหนึ่งที่ซื้อวา่าขัวขามหาหักแท้ซึ่งขัวแห่งนี้มีตำนานกันก่าวว่าถ้าท่านใดหากขามขัวแห่งนี้ไปได้ท่านจะได้พบกับหักแท้ ที่ล้อทานยูฝากขัวเบื้องนั้นแต่ว่าผู้ที่จะข้ามต้องรับตาและห้ามมืนตาโดยเด็ดขาดจนกลัวจะข้ามผ่านถึงอีกฟั่งของขัวที่อยู่เบื้องนั้นแล้วทานก็จะได้พบกับหักแท้ของทาน พอได้ฟังได้ยินแบบนี้แล้วต่างก็มีหลายๆคนที่โบเคยพบกับหักแท้เลยมีแต่พบกับความผิดหวังและความเสียใจยมาโดยตลอดจนได้มาหัวามีขวาแห่งนี้เลยพากันมาค้นหาเพื่อจะพิสูจน์ว่า ฮักแท้ของพวกเขามีอยู่จริงบอต่อมาคนทำอิดก็ได้ย่างมาขัวแห่งนี้เราเป็นคนทำอิดที่จะย่างข้ามผ่านขัวแห่งนี้และเราก็ได้ย่าง ข้ามหัวแห่งนี้ไปโดยที่เราลับตาและจะบ่มือตาโดยเด็ดขาดบววจะเกิดอย่างขึ้นก่ตามพอเราย่างไปบบทันฮอครึงทางเลยเราก็พัดตกลงจากหัวต่อมาคนที่สอง เห็นแนวนั้นแล้วก็คิดคิดว่าตัวเองสิ่ยางข้ามผ่านได้บ่แต่ก็ต้องหลองพอได้มาฮอดมาถึงขัวแล้วแล้วต่อไปคนที่สองก็ตัดสินใจย่างข้ามขัวแห่งนี้ไปพ่อไปไกล้สิฮอดเครึ่องทาง เราก็ตกจากขวาเส้นเดียวกันต่อมาคนที่สามมั่นใจตัวเองและสิบมือตาเด็ดขาดสิลาบตาย,ยางจนกลัวสิขามผ่านขวาแห่งนี้ไปได้พอเรายางข้ามไปหอดเคล่งทางแล้ว ก็ไปสะดุดกับไม้ที่บอรเรียบเนียนของขัวอยู่ในก่างทางแล้วแล้วก็พัดตกลงจากขัวทันทีต่อมาคนที่สี่เลาาก็ย่างข้ามขัวเส้นเดียวกัน พอเรามาฮอดครึ่งทางเราหูซึกวา่าขาดการทรงตัวและหูซึกวา่าย่านตกข,ขวัวเราเลยแอบแอบมืนตาคางนึงเพื่อจะบึงทางคางหน้าแล้วก็รับตาอย่างไปต่ออย่างระมัดระวัง สุดท้ายเราก็เป็นคนที่สามารถข้ามขั้วแห่งนี้ไปได้ถึงปลายทางอีกฝั่งของขั้วที่อยู่เบื้องนั้นแล้วเราก็ได้พบกับหักแท้ที่รอท่าเลาอยู่พ่อหลายๆคนเห็นแนวนั้นก็พากันแปลกใจเลยเข้ามาถามไทย พวกเขาต่างก็พากันถามเป็นเสียงอันเดียวกันว่าเจ้าเฮ็ดแนวใดคือสามารถข้ามขัวแห่งนี้มาได้ท,ทั้งท้งทีหลายๆคนก็บ่กมีไผสามารถข้ามขัวแห่งนี้มาได้เลยชายคนนั้นก็ได้ตอบกับทุกคนว่า พอค่อยข้ามมาฮอดเครื่งทางแล้วโบหูสิไปต่อแนวใดค่อยย่านตกจาขวัวก็เลยแอบมืนตาข้างหนึ่งเพื่อบึงทางข้างหน้าแล้วก็รับตา,ยาตอย่างต่ออย่างระมัดระวังจนในที่สุดค่อยก็สามารถข้ามขัวแห่งนี้มาได้ แล้วก็ได้พบกับหักแท้หลังจากที่ได้หับฟังหับสมเรื่องนี้แล้วทุกคนคิดว่าเรื่องนี้ให้ข้อคิดอย่างแน่กับทุกๆคนฝากคอมเมนต์บอยมีฟังในใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้แนี่เดอ้อหวังว่าเรื่องนี้ จะเป็นประโยชน์แก่ทุกๆคนถ้าคิดว่าเรื่องนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแสก์กดซับสไครและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบอยพาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของมีขอขอบใจบ๊ายบาย